วันนี้มา เลี้ยงควายนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ มาดูพ่อเลี้ยงควายนะครับผม เอาลงน้ำด้วยเหรอ ให้มันเล่นน้ำดิพ่อ <laughs> เดี๋ยวพาควายไปเล่นน้ำนะครับผม นี่อากาศร้อน นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ นี่ ครับมีร่มไม้นะครับนั่งตามร่มไม้นะครับ นี่ครับ นี่โอ้มีสระส่วนตัวด้วยควาย นี่ครับเป็นช่องทางเดินของเขาลงนะครับ นี่ครับ
ไม่นอน
เล่นน้ำกันใหญ่เลยครับควาย หลายตัวเลยครับผม แช่ในน้ำกันครับผม
มาที่พูด
นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับดู หนองน้ำ นี่มีปลาไหมเนี่ยพ่อ
อืม
มีปลาด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ นี่ครับ
เขาเอาแหมาหวาน
พ่อก็มานั่งเลี้ยงควายอยู่ตรงนี้ มีปลาด้วยนะครับดู น้ำขึ้นเอ้ยปลา มีฟองด้วย ลงไปครับ โอ้แช่ในน้ำเย็นสบายเลย เอาถ้าเกิดเราจะเรียกเขาขึ้นยังไงพ่อถ้าเกิดจะเรียกขึ้น
ไล่
อ๋อไปไล่ตรงไหน
นู่นต้องดัก
อ๋อ ถ้าจะเรียกเขาขึ้นครับต้อง เดินอ้อมนี่ครับ
เดินอ้อมมา
เดินอ้อมนี่ไป อ้อมไปแล้วไปไล่ฝั่งนู้นครับ เขาก็จะขึ้นครับ นี่ครับ แช่ในน้ำเย็นสบายเลยครับดู
มันกลัวจระเข้
อ๋อ
ปลาตบอ่ะมันกล้าลง ตัวเหมือนจะเป็นจระเข้ จะมันไปนอนข้างนะ
นี่ครับ ไอตัวเงินตัวทองหรือเปล่าไม่ใช่จระเข้อ๋อตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองครับ ตัวเงินตัวทองอยู่ตรงนู้นครับควายจะกลัวครับตัวเงินตัวทองครับผม แช่น้ำเย็นสบายเลย ระหว่างที่รอควายเล่นน้ำครับ นี่ ควายจะเล่นน้ำนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับผม
มานี้มานี้
นี่ลงน้ำไปแล้วนะครับผม ลงเล่นน้ำกันสบายเลยครับผม
แล้วเนี่ยมันล่ม
ระหว่างที่รอควายเล่นน้ำก็จะนั่งอยู่
เดี๋ยวก็ขึ้น
อยู่บนโคกนะครับผม นี่ครับ เป็นโคกนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ถ้ามีเปลผูกนอนนี่ แบบแจ๋วเลยครับผม นี่
ตื่นเสื้อแดงเลย
เราจะไปหา
ขึ้นละขึ้นละ นี่ครับ ขึ้นแล้วเล่นน้ำกันเสร็จแล้วขึ้นแล้ว เตรียมตัวเข้าคอกกันนะครับ
สายบัวกินป่ะ คุณกินสายบัวป่ะน่ะไปเก็บดิ
ลงไปไม่ได้ ใครจะลงไปน้ำ
ก็ลื่นลงไป
นั่นแก่แล้วกินไม่ได้แล้วเออต้องไปเอาอีบวกนู้นน่ะ
เดินแหม่มไหว ไงผักบุ้ง เป็นเนื้อค่ะผักบุ้ง พ่อมือ ให้ตะวัด ตะวัดชอบจริงๆเลย
นี่ครับ เลี้ยงควายนะครับผม นี่
ทอดถ่ายรูปพวกเราด้วยสิ